ไปทำสวยมาบ่
อุ๊ยดูแดงหมดเลย
ป๊าด ขนาดสวยเราก็จะก็ยังไปทำสวยพี่น้อง
เอาอยู่โตเกียวต้องทำตัวให้เด็กตลอดเวลา
<laughs> ต้องทำตัวให้เด็กตลอดเวลาบ่
ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับบอสบิ๊กแล้วก็ แล้วก็น้องๆนะครับน้องๆพี่ๆพี่ๆน้องๆศิลปินบางส่วนก็ไปไปถ่ายรายการที่โต๊ะนูแมมนะครับอยู่ที่ช่อง Workpoint นะครับรายการ Workpoint นะครับ
ใช่ไหม ก็ว่าโอ้โหคนเข้ามาดูไวมาก
กำลังเข้ามา เข้ามาไวมากนะครับ กดไลค์กดแชร์พี่น้องเอินกันออกมาเอินกันออกมา วันนี้นะครับนางเอกใหม่ก็จะมาซ้อมเป็นวันแรกเลยใช่ไหมครับพี่กล้วย
ใช่มาซ้อมวันแรกเลย
สิมาซ้อมมือแรกเลยมื่อนี้
<coughs>
เจ็ดร้อยท่านแล้วเป้า
คนดูไวมาก
สวัสดีนะครับสวัสดีอีกรอบนะครับเอินกันเข้ามาพี่น้องเอินกันเข้ามา
กล้วยเปรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
อ่ะพี่น้องขอมาแล้วหนึ่งพันคนแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับทุกการรับชมการติดตามนะครับ เมื่อนี้สิพามาแนะนำนางเอกใหม่นะครับ พี่กล้วยเปรมกมลนะครับหรือที่ว่าที่รู้จักว่ากล้วยเปรมนะครับ ตำนานตำนานตำนานนั่น
<coughs> กลับบ้านกลับบ้าน
ว่ามันตำนานนั่นตกสลิง
ตกสลิง
<laughs> ตำนานตกสลิงตกสลิง พี่กล้วยเขาเจ้าถามว่า เอฟ ซี ถามว่าทำไมน้องกล้วยถึงตัดสินใจมาอยู่กับโตเกียวมิวสิกวสันวะ
เราเป็น feel ที่อยากหวนคืนวงการเวทีใหญ่ๆแต่ว่า ถ้าไปทางหมอลำมันก็จะเป็น feel ที่แบบ เป็นภาพจำภาพเก่าๆเฮาเออมากอะกลับมากลับมากอะในแบบรูปแบบเก่าแบบมันมันจะไม่ได้ไอ้แบบความตื่นเต้นตื่นตาอะไรกับการกลับมาจะกลับมาทั้งทีมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงก็เลยแบบ มากมากบอดบิ๊กนะมากมากบอดบิ๊กนำเพิ่นเก่ง เก่งแฮง
ครับ
อยากเก่งคือเพิ่นหั่นนะ
ก็เลยก็เลยมาอยู่ก็เลยมาอยู่โตเกียวมิวสิก
แม่น
อีกอย่างทั้งโตเกียวเรามัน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 บ่แม่นหมอลำจ๋าคือว่าเนาะ
แม่น
มันเป็นคอนเสิร์ตวงคอนเสิร์ตลูกทุ่งนะครับก็คือมีสลับสับเปลี่ยนกันไปบ่แม่นหมอลำจ๋านะครับพี่กล้วยก็คือเคยเคยอยู่มากก็คือเป็นวงหมอลำจ๋านะครับก็อาจจะเป็นวงพ่อคู่แม่คู่คือจังวงระเบียบวงอย่างสี่ก็คือเป็นเป็นหมอลำแล้วก็สอดแจ้งนะครับแต่ว่าโตเกียวเราก็ห้าชั่วโมงนะครับห้าชั่วโมงเราอีกอย่างก็คือ
ใช่
ขอกับแนวพี่กล้วยเพราะว่าพี่กล้วยก็เป็นคนที่แบบว่าเสียงดีอยู่แล้ว ร้องเพลงแนวแบบ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ร้องเพลงแนวแบบ พลังเสียงดีมากพี่กล้วยพลังเสียงดีมากแบบตัวเล็กแต่ว่าพี่ขี้หนู
เยอะ
แมนครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนเลย ร้อนนะคอนเทคอนแก่นถือว่าร้อน
อากาศร้อนเป็นป่ะครับ
ร้อนร้อนอยู่
ลองลองเพลง sample ใน FC ฟังจากเพลงในพี่กล้วย
เพลงอะไรล่ะ
เอาเพลงหงฟ้าข่อยมักเจ้าไหล
มีเพลงตกสลิงเลยบ่
แมน
กล้วยเปรมมาอยู่นนตุ่นใช่ค่ะ
<laughs>
เมื่อคืนเห็นชุดไหมสีเดียวกันกับบอสกับ
สีเดียวกับ
กับเออหัวหน้าวงเลยนะ
กับวันเพชรหัวหน้าวงเพชรนนตุนเลย
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพลงอันเพลงหงฟ้าน่ะพี่พี่กล้วยร้องน่ะคือแบบ มักแห้งแบบป้าแบบฟังง่ายเลยคนรู้แบบจะบินอ่อนลา
เจ้าโสดผัวทิ้งไม่ใช่ค่ะ อันนั้นกล้วยคลองหอยโข่งค่ะ อันนี้กล้วยเปรมกระมงค่ะ ไม่ใช่กล้วยโสดผัวทิ้งไม่ใช่ค่ะ
<laughs> เพลงโสดพอที่ <laughs> คนละกล้วยคนละกล้วยครับ
คนละกล้วยค่ะ แม่เคยดูลูกกล้วยตอนระเบียบขอบคุณค่ะ
คุณกล้วยมีช่องติดต่อสนับสนุนไหมคะนี่โอ้อาผู้ใดอยากเป็น
มีค่ะ
FC ผู้ใดอยากเขาด้อมผู้ใดอยาก support พี่กล้วยเปรมกมลนะครับเดี๋ยวสิเปิดบ้านฮักเดี๋ยวสิเปิด
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้น้องทำให้ก็ได้ ไม่เคยมีกับเขา
แต่ตอนนี้ไม่เพจไหมครับเพจ
มีมีเพจแล้วเปลี่ยน
เพจแล้วนะครับ
เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นกล้วยเปรมกมลโตเกียวมิวสิกค่ะ
แมนครับ เพจพี่กล้วยก็คือเพจกล้วยเปรมกมลโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้อง FC
อันนี้นะ
นี่นะครับ add ไปติดตามได้นะครับไปกดติดตามไปกดถือใจเลยเด้อมันอยู่โตเกียวคอยปังๆขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้จังตีเป็นพระเอกไม่ไม่ครับพระเอกก็คือน้องยูรินะครับปีนี้วงวงวงใหญ่ของเรานะครับคอนเสิร์ตโตเกียวก็คือเป็นน้องเป็นน้องยูรินะครับยูริจะเป็นพระเอกนะครับ ยูริจะเป็นพระเอกนะครับพี่กล้วยก็เป็นนางเอกได้ไปในปีนี้
มีมันนี่นางเอกมาเฒ่าแต่เขาสิบ่ว่าจังซี่ติ
โว้ยบ่เท่าดอก แข่งผู้น้อยแข่งคือจังเด็กน้อยป่ะนี่แข่งกลมกลืนไปกับยูริเลยป่ะนี่
นี่แหละเห็นไหมก็เลยไปฉีดไปฉีด ยังไม่มีบ้านฮักเลยค่ะ เดี๋ยวให้ให้ เดี๋ยวให้น้องทำให้
เดี๋ยวสิเปิดบ้านฮักให้ให้อันพี่กล้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเสียเล่าเอา คิวอาร์โค้ดลงที่เพจพี่น้องเขาจะคอยไป add เขาเขากลุ่มบ้านฮักเล่านะครับ
ติดตามนานแล้วขอบคุณค่ะ อีหลาเสียงดีมากขอบคุณค่ะ แต่ละนาเฟียเท่ากับกลับบ้านกลับบ้านใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อันนี้เห็นน้องตั้งนานแล้วสมัยแบบน้องยังเด็กๆยังเบบีอยู่
เนี่ยเมื่อก่อนก็เป็น FC แบบเมื่อก่อนดอกซูมือนี่ก็เป็นติดตามระเบียบวาทศิลป์แล้วก็พี่กล้วยเปรมกมลเนี่ยคือเป็นคนที่แบบว่า ชอบชอบเล่าเสียงแกดีมากนะครับ
เวลาน้องไปละไปไปดูหรือไปหลังเวทีเนี้ยน้องจะชอบไปทักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบยังไม่ได้สนิทเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย อายุเท่าไหร่
มักโดยความ
ไม่อยากบอกเลย
อายุยี่สิบเอ็ดปี
เอออายุยี่สิบเอ็ดปีได้ไหมคะ
คนแบบนี้แหละคนแต่งตัวขึ้นเพราะว่ายังเป็นคนตัวเล็ก เป็นคนตัวเล็กแล้วก็แบบ มันก็เลยแบบ ดูเด็กไปเรื่อยนะพี่กล้วยเนาะ
แมน
คนผู้น้อยเนี่ยได้เปรียบได้พี่น้อง
น้องกล้วยรีบเปิดบ้านฮักเร็วๆเลยจ้าใกล้เปิดวงแล้วโอ้ได้ค่ะเดี๋ยวเปิดวันนี้เลยค่ะเมื่อคืน สนุกมากครูจริงจริงเมื่อคืนตลกมากอ่ะฉันไม่เคยเห็นเธอแต่งฉันก็มาเคยเห็นที่นี่แหละ
<laughs> จำว่าใด
จำไม่ได้ตอนแรกน้องมาไหว้เนาะใครอ่ะใครอ่ะน้องเลยบอกชินจังชินจัง
ผู้ใดผู้ใดสนา
ยังว่าจังว่าจังจำได้จำใครไม่ได้เลย ใครมาอยู่โตเกียวปังทุกคนดังทุกคนสาธุ เอฟ ซี แอนฟิลตออสพี่พี่อูลงงานหรือยังวันที่แปดอ่ะเปิดวงอ่ะ ไปเที่ยวสิงคโปร์กับใครครับเธอเธอไปเที่ยวเหรอ
ใช่ไปเที่ยวสิงคโปร์นะครับ ไปเที่ยวสิงคโปร์ก็เลยเป็นประเด็นร้อนแรงที่แบบว่า ทุกคนก็ต้องอย่างหัวคู่ชินจังไปกับผู้ใดคือห้องกลับไปผู้เดียวแต่ว่า เขาเจ้าก็ว่าเสียห้อง
เขาใส่ผู้ใดถ่ายรูปก็ได้ตัวเนาะมันบอก
แมนคือห้องแบบด้วยความที่แบบว่าห้องก็เป็นคนขี้อายไหมคือยังไปจังสิห้องพอฝรั่งห้องพอยังห้องเจ้าก็แบบจับกล่องให้เขาเจ้าหลด บอกว่าถ่ายรูปให้เขาเจ้าก็รู้แล้ว เอฟ ซี จากเกาหลีเหนือครับโอ้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
รอการกลับมาสองปีใช่ค่ะหนูหนูหายไปสองปีเลยค่ะ แล้วทีเนี้ยกลับมาอยากกลับมาอยู่บนเวทีเหมือนเดิมแต่แบบถ้าจะกลับเหมือนอย่างที่พูดถ้าจะกลับไปหมอลำมันก็จะเป็นภาพเดิมๆเป็นกล้วยคนเดิมมันกันสิบ่มีอย่างตื่นเต้นก็เลยตัดสินใจมาอยู่กับบอสบิ๊กเพราะว่าบอสบิ๊กแกมันจะมีคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำวาไรตี้อย่างนี้เนาะ
แมนแมนครับ
มันมีครบไงคะแล้วทีนี้แกบอกว่าเหมือนยังขาดหมอลำอยู่นิดๆแบบก็เลยมาช่วยแกเสริมทัพ ให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปนะคะ โตเกียวมิวสิกปีสองมันต้องเลิศต้องปัง
ต้องเลิศต้องปังแน่นอนนะครับ
ฝากถึงเจ้าภาพนะคะที่มาดูอยู่ในตอนนี้จ้างจ้างเลยค่ะคุ้มมากโคตรคุ้มพี่น้องแต่แต่แดนเซอร์กับคุ้มเนาะเบิ่งแต่แดนเซอร์มีแต่ผู้หล่อๆมีแต่ผู้งามๆแม่นค่ะ
เป็นสื่อมิเดียเราลองงามๆวันที่แปดเจอกันมาได้ครับเด้อสวัสดีจ้าคุณครูสวัสดีครับ
วันที่แปดจองตั๋วเครื่องบินกันหรือยังคะ จองมาลงขอนแก่นเลยนะคะเมื่อคืนยังไม่ได้ดูเลยไปอุ้ย
จองมาลงขอนแก่นเลย
เมื่อคืนไปดูเลยค่ะตั้งแต่เริ่มไลฟ์ตลกมาก
จำกับบ่ได้ผู้ใดเป็นผู้ใดเลยที
จักไผเป็นไผเนาะ
เดี๋ยวเห็นพี่กล้วย sample เพลงจากเพลงหนึ่ง
ลงคิวเรียบร้อยโอเค
โอ้
อยู่นี่แหละจ้าปังแน่นอน เอฟ ซี จากสิงคโปร์จ้ามา จากสิงคโปร์
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวสิ
เอฟ ซี สวัสดีค่ะ
ตอนเราไปสิงคโปร์กับบ่มาเหรียญน้ำข่อยเนี่ยเนาะพ่อให้เขาเจ้าได้เห็นว่าข่อยคู่จิ้นจังไปผู้เดียววิหลีพ่อได้ยืนยันซอยกันแน่
บอสชินจังแห่งเพชรโนนตุน
น่ารักฝากติดตามพี่กล้วยเปรมกมลด้วยนะครับฝากติดตามพี่กล้วยเปรมกมลนำทางช่องทางเพจ กล้วยเปรมกมล โตเกียวมิวสิก
กล้วยเป็น ใช่โตเกียวมิวสิกเมื่อคืนในไลฟ์ในไลฟ์เบิงจนหลับมาจัน
ครับ
เอฟ ซี สบายดี
เอฟ ซี จากสปปลาวครับ
สบาย
พี่กล้วยกินขอไปนี่
กินแล้วค่ะรีบอยากกินตำมะฮุ่งหรอ
อยากกินตำบักหุ่งบ่
เป็นคนกาฬสินธุ์จะเป็นคนกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์เป็นคนบ้านเฮ้านี่แหละค่ะ
โอ้คนกาฬสินธุ์
อันนี้เป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนชัยภูมิครับผม
ชัยภูมิชัยภ
แมนครับผมู เป็นคนชัยภูมิอำเภอแก่งคอนะครับแต่ว่าซุมื้อนี้ก็เป็นคนขอนแก่นแล้วล่ะนะครับเพราะว่า
มิ น่าจะขอนแก่นเต็มตัวแล้วล่ะ
ขอนแก่นเต็มตัวแล้วเพราะว่าตั้งแต่โจมองหกกับบ่ได้กลับบ้านอีกเทื่อเลยกลับไปกับบ่เคยนอนสัดส่วนหน่อย
มี
ส่วนมากก็อยู่แต่ขอนแก่นคุกคีแต่ขอนแก่น พี่กล้วยร้องเพลงให้ฟังจากเพลงนะจ้า
อยากฟังผู้ใดอยากฟังเพลงอย่างไห้ไห้ข้าเจ้าขอมา
อืมอยากฟังเพลงอย่างครับพี่น้อง
ฟังเพลงอย่างจ้ะ ป้าเดฟที่สาวกล้วยตากอากาศนี่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะ
พระสองห้าห้าเจ็ด
ป้าอีหลีโดนแห้ง ไปติดตามตั้งแต่เมื่อคืนขอบคุณค่ะ ป้าที่ได้มีบัตรหาคือเพิ่นแหละเดี๋ยวคือตื่นเต้นแท้
มี FC โตเกียวนี่ support ยิ่ง
ดีเนาะเขา
support
support ทุกคนเลยเนาะ
support support ทุกคน support แล้วก็ คือเวลาเขาเป็นการเป็นงานนะสิข้าเจ้าสิบ่เคยถิ่มเอาเลยเด้บ่ว่าสิเป็นเรื่องอาหารคือยัง food support ยังสิ
อืม
คือจะสิแบบคนมากแบบย่านตะลุกๆบ่ได้กินนะครับ
ตอนภูมาไม่รู้ถ้าถ้ารู้คงได้พาไปทัวร์
อ๋อ ครับ
อำเภออะไรกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์อำเภอสหัสขันธ์ค่ะเขื่อนลำปาวพี่น้อง
เขื่อนลำปาว
คนกาฬสินธุ์
พี่คนกาฬสินธุ์ด้วยกันหงฟ้าเอาซะหน่อย
เจ้าบินอ่อนลาหรือไรห้องฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมินในเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดน ปิดกัน อะไร จึงไม่ไปเมืองแมน เห็นแควนเห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านตนใช่ไหมวะไม่ได้ร้องนานอ่ะ
มวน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 
ไม่ได้ร้องเพลงนี้นานมากทุกคนตั้งแต่
เพราะมาก
ตั้งแต่ตกสลิงแล้วก็ไม่ได้ร้องเลย
<laughs> ตั้งแต่ตกสลิงก็ไม่ได้ร้องเลย
ติดตามมาตั้งแต่อยู่ระเบียบขอบคุณค่ะน้องมีบ้านน้องมีบ้านรักค่ะ หนูยังไม่มีค่ะเดี๋ยวให้คุณครูทำให้ เห็นผู้จัดการโพสต์เมื่อวานนะ
นี่นี่ เคยได้ยินแต่เพลงแต่ไม่รู้คนร้องเพิ่งมาเป็นรู้พี่คนร้องโอ้นี่แหละครับคนร้อง
อ๋อ เห็นผู้จัดการโพสต์เมื่อวานวงเล็กวงใหญ่เกือบสี่ร้อยงานแล้ว ติดตามน้องกล้วยตั้งแต่อยู่สาวน้อยอู้ มวนเด้เพิ่นว่า
นี่แหละฝากติดตามแล้วนำพี่น้อง
เอฟ ซีครูตั้งแต่สมัยขี่มอไซค์พาลูก พาลูกบิ๊กไปหาซีแกมแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับเสียงดีแห้งบอกได้เลยว่าเสียงดีมากพี่กล้วยเปรมกมลนะครับได้ลองเส้นไม้ได้ลองเส้นดนตรีแห่งเลือดแห้งอุ้ยแต่ว่าโชว์คนอันหงฟ้าก็เป็นโชว์ที่แบบนั้นเลยเนาะ
โชว์ใหญ่
ฟาดบอลบิ๊กสิบเฮ็ดโชว์หงฟ้าเสียติบัดนี้
นี่อย่า spoil สิ
อืมถ้าแบบมันปังเนาะ
เราต้องบอกเราต้องบอกเขาว่าให้มาดูเองวันที่แปด ว้ายเป็นแฟนกันเหรออุ๊ย
ให้อามช่างแต่งหน้า
คือคือเป็นแฟนกันไหมหนูไม่ชอบคนหล่อค่ะเดี๋ยวมันมีคนมาแย่งกับหนู
เนี่ย
แล้วมีคนชอบกับหนู
เดี๋ยวมีคนสอบมีคนแย่งกันปะ
แมนมันจะมีคนมาแย่งน้ำ
เพราะมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับนี่แหละผู้ใดอยากฟังเพลงเพอๆโตเกียวมิวสิกวันนี้คือปีนี้คือมาครบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งเอก
มีทุกรูปแบบ
มีทุกรูปแบบปีปีเมื่อกี้นี่ถือว่าเขายังแบบว่าเขายังเรียนรู้อยู่ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
เหมือนจับพลัดจับผลูมาใส่กัน
แม่แม่ครับให้ว่าหมอลำถอดก็ว่าได้นะครับสำหรับปีเมื่อกี้แล้วก็คือ ซ้ำหมอลำถอดอีหยังกับท่านเอกนั่นดอกแต่ว่าปีนี้คือเรามาฟอร์มที่แบบว่าเป็นวงของตัวเองแล้วก็วงมาตรฐานเลยนะเป็นคอนเสิร์ตระดับกลาง นะครับเป็นคอนเสิร์ตระดับกลางที่แบบว่ามีทุกอย่างเพียบพร้อมไม่ว่าจะเป็นโชว์นะครับปีนี้ไม่ว่าจะเป็นโชว์มีกระบะขนอย่างไงก็คือเป็นทีมของเราเองเลยนะครับเป็นกระบะขนของบริษัทของไข่เพ่งนะครับแล้วก็แดนเซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นยิ่งไส้นะครับยิ่งไส้แล้วก็ก็คือเป็นของค่ายเพลงโตเกียวหมดเลยนะครับบ่ได้จ้างนะครับก็ทุกปีฉากแสงสีเสียงก็คือเป็นของเราหมดเลยนะครับปีนี้
อืม ปีนี้ก็จะเป็นแบบเต็มรูปแบบอัดปีหน้าอัดผู้ชิปนชิบพาเขาเฮ็ดล้ำเรื่องติปีหน้านะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไหม
ได้เหตุถอมัน สิบ่ได้รับบ่ได้นอน
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ
คอยก็จะได้นั่งฟอห้านพลาดที่วันนี้
หันหน้าหันพระจันทร์หันพระจนแบบที่
<laughs> จะถามว่า ดีใจแทนยูริ เลยเว้าเก่งพายูริเว้าได้สบายเลยนะครับ
อันน้องเบาบ่เก่งบ่
น้องว่าบ่เก่งยูริเป็นคนขี้อายนะครับน้องเป็นคนขี้อาย
อ๋อ
เตยล่าหนาหานในอายเอ้ยพี่กล้วย
พี่กล้วยย้ายวงหมอลำเหรอใช่ค่ะย้ายมาอยู่เพชรนนตุ่นค่ะ
ปีนี้พี่กล้วยมาประจำการที่ อะไรนะครับ